สวัสดีค่ะทุกคน คุณได้เปรียบนะคะ Hai un vantaggio นะคะ ถ้าเป็นฉันก็เปลี่ยนคำกริยา avere เป็น ho un vantaggio นะคะ พวกเรา abbiamo un vantaggio พวกคุณ avete un vantaggio นะคะ พวกเขา hanno un vantaggio เขาผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกัน ha un vantaggio นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นผันคำกริยา avere ไปตามประธานเลยนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งใช้กับคำกริยา essere นะคะ เช่น ฉันได้เปรียบ Sono avvantaggiato ถ้าผู้ชายพูด ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างระดาพูดต้องใช้ sono avvantaggiata นะคะ เพราะฉะนั้นผันคำกริยา essere ไปตามประธานคุณก็จะเป็น sei คุณผู้ชายก็ sei avvantaggiato คุณผู้หญิง sei avvantaggiata นะคะ ถ้าเป็นพวกเรา siamo avvantaggiati ถ้ามีผู้ชายในกลุ่มนะคะ ถ้าไม่มีเลยก็จะเป็น siamo avvantaggiate ลงท้ายด้วย e นะคะ ดังนั้นอย่างที่ระดาบอกผันคำกริยา essere ประโยคที่สองนี้นะคะ ไปตามประธานเลยนะคะ โอเคนะทุกคนแล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ